มาเลยมาเลยเข้ามาเข้ามา ตัวเล็ก ชุดนี้2 เดือนพอดีนะครับ ครับชุดนี้2 เดือนพอดี กำลังน่ารักเลยตอนนี้มารอ กินอาหารนะครับ เทพาฟาร์มนะครับ ชุดนี้2 เดือนนะครับ พร้อมที่จะจำหน่ายนะครับ แต่คอกนี้ทั้งหมดมี8 ตัวนะครับ8 ตัวดูใกล้ๆหน่อยหนูใกล้ๆหน่อยใกล้ก่อนเร็วดูหน่อยดิ ไหนไหนไหนตัวไหนมั่ง ดูกล้องหน่อย กล้องหน่อยตัวเล็ก กำลังจะมารอกินอาหารนะครับ ตัวเล็กมาเน่มาเน่ไปไหนมาไหน มาไหนมาไหนเร็วเร็ว อาหารมาแล้วอาหารมาแล้ว ครับจากเทพาฟาร์มใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ 0817624016 นะครับ ครับดูอีกคอกนึงนะครับ คอกนี้ยังไม่หย่านมนะครับ คอกนี้ยังไม่หย่านม วันที่ 20 นี้ก็จะครบ2 เดือนนะครับ ตัวเล็กมานี่นี่ มา นะครับชุดนี้ ทั้งหมด8 ตัวนะครับ ทั้งหมด8 ตัว ครับยังไม่หย่านมชุดนี้มีคนจองแล้วนะครับ มีคนจองกันหมดแล้วครับทั้งหมด8 ตัวดูแม่หน่อยแม่หน่อย นี่คือ เจ้าบุญเหลือนะครับ ออกลูกคอกที่3นะครับคอกนี้เหลืออยู่8 ตัวนะครับในทั้งหมด10 ตัวนะครับ ดูหน่อยดูหน่อย ดูดนมหน่อยสิ ดูดนมโชว์หน่อยสิ ครับใครสนใจทักมานะครับ 0817624016 นะครับ ครับเทพาฟาร์มนะครับ ครับขอบคุณครับ